โอ้
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
โอ้ยโอ้ เฮ้ยระเบิด
อุ้ย
โอ้โห อุ้ย
พี่โดนไอรอน
ชุบได้เปล่าพี่มันก็
ไม่ได้ไม่ได้พี่ใช่ผมเปิด
โอเคโอเค อุ้ย
เจ็บมันเจ็บ
ไอ้ซัก มาคอย
Happy birthday คือกูยังร้องไม่เต็มเพลงเลยไอ้เหี้ย
รอจังหวะ
กู Happy birthday มึงแต่มึงมาด่าแม่กูไม่ไหวนะ
กูได้อยู่นะช็อตเนี้ย ตามึงไม่น่าพลาด
ได้
กูหันเรือรอยิงเลยนะ
หันเรือรอเนี่ย
ลมมันส่ง
target lock
ออนไลน์กันพลาวสตองโฮออนไลน์ ขอให้มันบึ้มอ่ะให้มันเสียเสียหายหนักๆหน่อยอ่ะ
ขึ้นเรือได้อ่ะ
โอเคเสียหายหนักแน่นอนไอมอนทำหาอะไรอยู่
Happy birthday to you.
ตาลีบึ้ม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ shit what the fuck
สาม ตายสาม Happy birthday to you จ้า
ตายสามอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โคตรเฮีย โจม โจม
ตายสามอ่ะพี่
ไอ้เฮีย what the fuck โยกอะคือแบบ คือแบบไปดูใน stream กูได้คือเรือมันจมน้ำไปทีนึงแล้วผุโผล่ขึ้นมาแบบโยกแรงขนาดนั้นน่ะเบอร์นั้นเลยอะ มีของมาว่าเรือมันเฮ้ยตะเกียบสีเหรอ
สามอ่ะพี่ผมจุดอ่ะผม
เดี๋ยวพี่กับตาต้ามันจะไปภารกิจปฏิบัติภารกิจลับว่ะ
อ่าเต็มที่เลยครับครับสวัสดีครับผม
พร้อมหรือพร้อมหรือเปล่า
โรบอทอยู่ไหนเนี่ยสุดเรือ
อายสุด
เตาเค้กมาดิเออ
เอาเค้กมาแล้วผมเอาเค้กมาแล้ว
ต้องไปไว้พร้อมมันหน่อยอ่ะรู้สึกมันจะมีวันเกิดใครสักคนนะกำลังดิ่งมานะ
ๆเดี๋ยวช่างขับไปขายเลยเด้อเธออันเนี้ย
ได้ได้ได้
อะไร
เปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าไม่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 ดี
ไหนวะมาจากริปเปอร์เหรอโอ้ยนั่นไงใช่ป่าวะน่ะหรือเรือผีวะน่ะ
ถ้าไงใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผมขอปั๊มเลือดแป๊บ
เรือมันเลยมีธงด้วยทางเกาะกะโหลก
เรือมันเรือมัน
นะเออใครถอยหลังไปเลย เอ ดี ยาวๆ
คือแบบไม่อยากยิงในเนี้ยมัน
ไปเฮียต้าลืมเปลี่ยนปืนมาว่ะชิบหายแล้วอีเหลาอ่ะ <laughs> กลัวอีเหลาอ่ะ
เหมือนกัน
หายแล้วเหลา
สองลำเหรอ
What อีกอันมันเรือผีไม่เหรอทางหน้าเราอะถ้าเกิดตรงนั้นอะ
เหรอ
มันมีเรือผีแกลลี่อยู่ลำหนึ่งอะแถวเนี้ย ทิศเนี้ยเออ อะไรปะเนี่ย
สรุปลำหนึ่งบิกลำหนึ่ง
หายแล้วงานมาอีกแล้วดีได้แค่รอบเดียว
ไม่ออกจากฟอร์ดแดมก่อนแล้วกัน ของสายอื่นเนี่ยที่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 จอดไว้
ขายไปเลยขายไปเลย
ขายไปเลยใช่ไหม เนี่ยวอเตอร์กับเรือมัน
เฮ้ยเรือผีขึ้นใครเนี่ย
เรือผีขึ้น ขึ้นเรา
หึ โอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับเรือนะ
เอาชิบหาย
แป๊บหนึ่งหาเงินไม่ได้
เราจะต้องจบสรุปก่อนหรือเปล่าพี่
เอาไงอะเราลำไหนก่อนก็เอาลำนั้นอะ เฮ้ยเสียงปืน
ไม่เรือเราอยู่เรือ
เรือผีเรือผีเรือผี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นอะไรไม่รู้ ไม่รู้กูตกเรือผีคนเดียวได้แล้ว กูกระสุนกดเรือด้วยเว้ย
เจ็ดวิครับผม
ทำเรือหมด
ไหนอะมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
กำลังกำลังเปิด
ไอ้ people อะ โอ้โห
เป็นไงมันไปวกเรือมา เพราะว่าเมื่อกี้มันโดนสรุปปาดหน้าเดี๋ยวรอบนี้มันจะโดนโลโบปาดหน้าแทน
อ๋อ มันเลยเลี้ยวไปนั่นนะ
เราก็จะไปสวัสดี people ชาวจีนนะฮะจ้งกวนเหลินนะฮะ
ซ่อมชั้นสองรอเลยก็ได้นะ
รับทราบครับ
มองไม่เห็นว่าคลื่นพี่ โห เป็นเลี้ยวอะไรเยอะขนาดนั้นวะ แคนนอนมาระเบิดทีก็งงนะ พี่สวัสดี people ชาวจีนพี่แจ็คเตรียมโดด
ไหนไหนมา เฮ้ยไอ้เหี้ย ต้าพี่ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้ปะ
ฮัลโหลฮัลโหล Happy birthday to you
Happy birthday to you.
โอ้ยโอ้ ไอ้ต้า มันยิงมึงเหรอทำไมมันเป็นงั้นน่ะ
ฟันหลังผม
แตกเลยเหรอ
เลยดิพี่น่าจะแตกสองนะ
ได้แค่ได้แค่ท่อนเดียวเองอ่ะ Happy birthday to you แล้วก็ปุ่มเลย เรือมันจมเลยเพราะว่าเนี่ยพี่เห็นกระเด็นจากตรงพังงามาโคตรไกลอ่ะตรงพี่เลยอ่ะ
เสียงนี้คุ้น
พี่กระโดดปุ๊บแล้วโดนเรือชนเลยเว้ย โอ้โหพี่น่าจะขึ้น
ตายหนึ่งอยู่บนเรือผีผม
ตอนชั้นสองแล้วชั้นหนึ่ง
โอ้ย
ตอนชั้นสอง
ไป
โอ้ยบนเรือผีสามคนอ่ะ
โอเคแป๊บเดียวแหละพี่กำลังจะว่ายถึงเรือมันเดี๋ยว anchor ให้
ๆหมดแล้วนะ
<laughs> ดีบีเบอร์ชาวจีน Hello guys
เรือมันจมละ
เรียบร้อยจม เฮียต้า
<laughs> ตอนเดียว ประโยคเดียวเท่านั้น
ประโยคเดียวเท่านั้นพอสั้นๆไม่ต้องเอียงมากมายดอก อย่ายิงกูเฮียเอาเอา เป็นบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ย เปลืองสับปะรดกู อุ้ยยิงไม่พลาดเลยเอา เอาลูกมึงหมดอ่ะกูสวนมึงมึงรู้เรื่องเลยอ่ะ หมดยังไอสัตว์อ่ะ เอาไปก่อนหนึ่งเอาเด้แดกแดกอาหารเอา อืมโดนกูสวนไปทีไงไม่สนลูกใครหรอก ทำกูเปลืองสับปะรดเหรออืม เม็ดเดียวจมเลยวะ โคตรคอนเทนต์ไอ้เหี้ย เฟรมมีตำแหน่งจอดงามๆไหม
หืม
ตำแหน่งจอด perfect อะ
ถ้าหลังไม่หลังหินก็คูบไปเลยพี่
เฮ้ยเสร็จแล้วไม่ได้แล้วไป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  go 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 go
เฮียสะพายเรา เฮียอาจจะต้องใช้บอร์ดเหรอวะ
eco eco เล่นแบบ eco
ไม่เชนเลยเหรอแบบ
เนี่ยเอาไปคนละสองนัดเนี่ยเดี๋ยว คมๆต้องคนละสองนัดแล้ว มีหก
ดีดฝั่งขวา
เฮ้ยไกลนะเฟรม รอเลยดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องนี่หรอก เดี๋ยวส่งไอ้ต้าไปบอร์ด
เวลาอยู่
ไอ้กลางใบหน้าให้เต็มเต็มดิต้า
ได้ได้ได้
เวงเวงมึงอยู่ข้างล่างแล้วเนื้อทอดไป
ผมเองเนื้อเนื้อสุก
ไอ้เตรียมของอะไรที่เรียบร้อยนะเฮ้ย
เออ
เสี่ยวระเบิด เอาละ ริปเปอร์ไหนแล้วออนไลน์หน่อย
อืม พี่พี่พี่ปล่อย map กันพี่ ริปเปอร์อยู่ตรงริปเปอร์แล้ว
ริปเปอร์อยู่ตรงริปเปอร์แล้ว มันยังไม่กระดุกกระดิก อ่ะ พี่เตรียมของเรียบร้อยแล้ว พร้อมไอ้ต้าเตรียมตัวนี่นะ
เตรียมแล้วพี่
มันกลางใบแล้วมันพี่เดาเลย
พี่ดูเนื้อสุก พี่พี่ดูเนื้อดูดูเนื้อสุกด้วย
มันมันกลางใบแล้วต้องพี่ปรับใบไปแล้ว
เนื้อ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 จะสุกแล้วดูเนื้อคนดี
เออ เดี๋ยวกูเอามากินแม่งให้หมดเลยเนี่ย
ระวังระเบิดนะเว้ย
เออแยกขับตามตูดอ่ะ
เคลียร์ระเบิดกันไหม
ขึ้นไอ้ขึ้นเกาะไปดูก่อนก็ได้ต้า
ผมขึ้นไปดูระเบิดไหม
ขึ้นเกาะไปดูก่อน
แล้วผมไม่ขับตามตูดแบบเป๊ะๆนะฉีก
ได้ได้ อย่างงี้พี่ต้องเล่นสไนเล่นลูกซองวะ ว่ามา
เคลียร์เลยปะเนี่ย
เอาที่พี่ถนัดอะ
ถนัดแล้วเอ้ยเฮียแกลลี่น่ะ บิ๊กวะ ยิงมาแล้วไอสัตว์ดอกทอง ต้าพุ่งดาบไปบอดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ถึง ผมไปเช็คของแล้วกันเพราะผมกล่องเตอร์อยู่หน้าหน้าประตูอะ
เอาวะ โดนไปสองเม็ด
เคลียร์ทางคาวนะ กล่องฟอร์จูนอยู่นี่กล่องฟอร์จูนอยู่นี่ โหล
What the fuck มาดิ มาดิ โฉบโฉบ
หมุน
เดี๋ยวไปอยู่
เราเอากล่องนี้ไปขายก่อนเลยก็ได้แล้วค่อยกลับมาไฟอ่ะถ้าจะไอเนี่ยนะ เอาแบบ safe ๆอ่ะ ตารอโดด
กระโดดมาทางโดดทางเหนือเลยพี่
เดี๋ยวพี่กลางไปหน้าไว้นะถ้างั้นอ่ะ
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
อ
พี่รอหาปูนทางขวา
ี โอเคครับ กล่องเดียวก็พอ ไม่พอเลยเฮ้ยเราไม่ได้เราต้องทั้งถ้ำ ไหนวะน้อง เฮ้ยระเบิด
อุ้ย
โอ้โหไอเฟรมแตกปะ
ตาย ตาย
ไอต้าต้องกู้เรือแล้ว
ตกเรือไอ้ยผมตกเรือ
ผมไม่ถึงพี่ไม่ถึงเรือ
ปล่อยกล่องก่อนทั้งนั้นอ่ะไอเหี้ยมันเอาระเบิดขึ้นเรือไอสัตว์
เงือกอยู่โคตรไกลเลยชิบหาย
ระเบิดช่วงหน้าเรือ อืม บูฮอริซอนด้วย
ตายปะ
ตายมันพีชีพเลยมันจุดตั้งแต่อยู่หน้าเรือมันไม่ได้ขึ้นปีนขึ้นเรือด้วยซ้ำ
แล้วเสาเราไม่หักไงไอ้เหี้ย
โอ้โห
เรือเราจมยัง
ยัง
ที่กำลังเกิด
เงือกเงือกเอาเงือกเพิ่งมาเนี่ยผมถือกล่องอยู่ เอาไง
ได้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 พี่
ไหวไหมพี่
พูดได้ปะ
พี่พี่พี่ได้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 
ได้อ่ะ งั้นงั้นผมถือกล่องอยู่นะ
ยื้อไว้ เฟรมรอเฟรมไม้นี่บังคับเรือพี่กำลังวิ่งน้ำสู้อยู่
เรือบิกไม่ลำนะ
ได้อะดิ
มาลองกลับ
ไอ้เหี้ยเกือบอะ ไปไหนน้อง พี่อุดนะพี่อุดนะ
ใช่
ไปหมุนเรือบางเด้งดูด้านบนเลยคอยมาวิทน้ำเป็นระยะพอ ดีไม่กลางเรือกลางเรือจมไปแล้วเนี่ย ไป ข้างล่างรีแพร์เรียบร้อย
พี่มาดึงเสาก่อน
มามามา
มาดึงต่อเลยเนี่ยพี่ผมต้องไป
ไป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 พี่จะพี่จัดการให้ ไอ้เคิร์ดไฟ ต้ายังไงนี่อยู่ใช่ปะจุกอยู่ใช่ปะ
อ่ามันไม่มีใครอยู่กับผมพี่
มามากำลังไปรับ พี่เกือบแตก เดี๋ยวมันก็คงทะเลาะกันเองอะ จังหวะนี้เราเชิดก่อน โอเค เสา
มันแปลกว่าทำไมมันไม่เอากล่องหลักขึ้น
พังงา เออแม่งสึกหยิบเอาระเบิดมาแทน
มันสแต็กเปล่าวะมันหยิบ
งงตรงนี้
เฮ้ยเหี้ยผมโดนฉลามที่เนี้ย
ขึ้นไปกล่องเดียวเปล่าวะ
เอ้ยเก็บไปเก็บไปเก็บไปต้ามึงบอกได้ปะเนี่ย
นี่หาปูนเลยใช่หาปูนใช่หาปูน
สวยงาม มันยังทะเลาะกันอยู่เราไปอันนี้ก่อนปะล่ะ ใกล้
หายริปเปอร์ก็ได้
ได้เหมือนกันมันเปิดใบเต็มไปนะฟูลสปีด เฮ้ยไปบอร์ดไปนี่ป่ะดีดไปก่อนอีกรอบป่ะตา
อ่าได้ได้ได้
เก็บเชนดีกว่าเก็บเชนก่อนมันนึง เก็บเชนกับอันนี้ก่อนเอาไปแค่นี้พอ
มันเล่นแปลกๆ
อืม คือเราก็รู้อยู่ว่าคน
มันไม่มันไม่รู้จริงหรือว่ามันลน
เออ
มันอะไรวะ
คนที่ทำก่อนเนี่ยมันมันหวังอะไรอยู่เราก็รู้อยู่ ถ้าพี่ไม่ขึ้นเรือนะพี่ขึ้นไปก่อนนะ
ได้ได้
ขอย้ำ อย่าให้เฟรมเล่นนะ
โทรขึ้นก่อนเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ถ้าถ้ามีเรือตามบอกนะเฟรมพี่จะวาร์ปกลับไปเลยทันที
ไม่น่ามีพี่ ไม่มี
โอเค
พี่มันเหมือนมันจะพันธมิตรกันพี่
จริงเหรอ
ใช่
แต่มันยิงกันเสาหักเลยนะ
มันคุยกัน
โห้ยโห้ยโห้ยนะ เอ็งเอ็งก็ทำเนียนมัน
พี่มันยกของหัวใจ
เหี้ยละ เรียบร้อยไม่เป็นไรเราได้กล่องสำคัญมาแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานให้เรียบร้อย
เฟรมจะขับไปขายก่อนเปล่า
ใช่
หรือยังไงโอเค
ผม ขายริปเปอร์ไปเดี๋ยววนมา
มันมันอยู่มันอยู่ตรงที่ปีนบันไดนะพี่
กูนี่แหละ
ไม่ไม่มันเพิ่งดึงขึ้นเรือ
มันยิงกล่องน้ำขึ้นเรือไปแล้ว
หาระเบิดผมหาระเบิด พี่ผมเจอระเบิดลูกหนึ่ง พี่เจอคนเหรอ
อุ้ย
พี่โดนไดรอน เนี่ย
<laughs> ชุบได้เปล่าอยู่มันก็
ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่แจ้งผมระเบิดทันไหม
โอเคโอเค อุ้ย
อุ้ยมันล้อเลียนพี่ด้วย
อุ้ย
พูดว่าอะไร
พี่อยากให้ผมระเบิดลำไหนมันแบบ
มันทำเงี้ยเฟรม
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย เอาแล้ว โดนกูหน่อยแล้ว
พี่อยากให้ผมระเบิดลำไหนปีกหรือสรุป
ตะลูปเท่านั้น
โอเค
มาเท่านั้นเลย
ระเบิดบินเลย
เล่นงานมัน
สัตว์ ชอบ burn เหรอไอ้เหี้ย
เออถ้า burn เหรอวะไอสัตว์นะ
ก็ burn ซะเรือมึงอะ
อืม เอ็งมีระเบิดอะไรอยู่ในมือน้อง
แต่ต้องโห
โอ้โหยี่ห้อนี้ เอาคืนมันดิมันมาบึ้มเราทีนึง
โยกอะกูบอกเลยว่าโยก
หัวโจหัวโจ
พี่ต้อง burn ด้วยนะพี่ถ้าพี่
เออพอพอมันบึ้มเสร็จต้อง
พี่ระเบิดแล้ว
burn ด้วยนะ
ใครกูติดหรือเปล่านั่นแหละประเด็น
จุดก่อนเลยก็ได้ เฮ้ยมึงโดนกูเช็คบิลแน่ มา burn กู
บิน
เดี๋ยวค่อยกลับไปเช็คบิลมันโดนอยู่แล้วแหละมันยิงแค่กล่องดำขึ้นไปที่กูเห็นนะ
บอดอีก
อืม สรุปมันขึ้นพันกันปะหรือว่าขึ้นแค่ตรงหัวใจ
ขึ้น
โอเค รวบแม่ง เรียบร้อยเป็นของเรา
สรุปกำลังวนกลับเข้ามาที่ฟอร์ด
โอเคเอ็งรอเลยเอ็งรอล้วงเลย
เฮ้ยพี่เห็นชื่อชื่อกัปตันของเราพี่
ชื่ออะไร
ชื่อทิวลี่
ชื่ออะไรนะ
ทิวลี่
ทิวลี่ ขนมเหรอ
เออ
ปักทิวลี่
เดี๋ยวมึงเจอเบงเบงไอ้สัตว์
<laughs> เรือเบงเบงเหรอ ตามอยู่หน้าเรือเลยพุ่งดาบไปถึงเรือเนี่ย เก็บใบแล้วสนิท
ผมผมจะเอาไทเดนผมจะเอาไทเดน
อยู่ตรงไอ้ปีนบันไดปีนบันได
ตาย
เฮ้ยมันเปิดแล้วเฟรมผลักซ้ายหน่อย
ขอกล่องรีเจนดรอปลงน้ำ
โอเค
เดี๋ยว
ขอกล่องรีเจนดรอปลง น้ำนะ
anchor anchor anchor
ไอเคอร์
โอเคได้แล้วเฟรมเดี๋ยวเฟรมเล่นไปหลังเก็บใบเลยนะเดี๋ยวพี่เก็บ
ขอกล่องรีเจนดรอปลงน้ำนะอยู่ตุ่นเรือมัน
ได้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 
ได้ได้ได้
เดี๋ยวบอก เออดิ
เอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปไป burn ด้วยดีกว่าเฟรม พี่ต้องเอาคืนมา
ไปไปไป
ตายสองแล้วพี่
เออ เออเดี๋ยวรอก่อน
ผมโดนไทเดนตาย
ไหนมัน burn เหรอ
ไอ้เหี้ย พี่รอเลยไทเดนเก้าสิบ damage พี่สเก็ตลูกซองมันก็ตายแล้ว
ได้ได้
เกิดแล้วปะเกิดแล้วปะ
กันแล้วกันแล้ว มาดิไอ้ชาติ
มีสรุป
เกิดแล้วข้างบน
มีสรุปลำหนึ่งสีแดง
ไอ้อ้วน
มันเจ็บมันเจ็บ
ไอ้ซัก อ้า
มันผมไม่เห็นกล่องฟอร์จูน
มึงเอาก่อนนะมึงมึงเล่นก่อนนะ
ไม่ไม่ก่อนจะอยู่ไกลเรือมัน
จมแล้วจมแล้ว อยู่หลังเรืออยู่หลังเรือน้อง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ย
นี่นี่ตรงที่พี่เลย
อยู่ดีไม่ว่าดี
ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ทอง
นี่ไงที่ถืออยู่
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งไม่มีแสงขึ้น
สรุปมาต่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากล่องริปเปอร์ก่อน
ผมดึงสะพายเรือบิกแป๊บ
สรุปผีถ้าตรงนั้นน่ะน้อง ใช่เปล่า
หรอ
ที่ยังเห็นอาทิตย์ เอ ดับเบิลยู เปล่า
ใช่
เรือผีนะอันนั้นน่ะ เฮ้ยมันเกิดทัน
เนี่ย
กู burn ยาวด้วยกูบอกก่อน
เนี่ยใส่สุดเลยวะ
ไอ้สัตว์สาย burn
เฮ้ยมีกระโหลกสีมีกระโหลกสีทำต่อได้
เอาเปิดดิเปิด
เปิดต่อไปเลยเอาของมาก่อนแล้วค่อยเปิดป่ะ
เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อแล้วแล้วเราก็ทำแบบไม่ต้องมีเรือ
ชัดเจนเลยมั้งเนี่ยไอ้สัตว์เต็มเต็มหูกูเลยเหี้ยเสียงนักคอมมาเลย
ไอ้สัส
<laughs>
เฮ้ย
เออเหี้ยเว้ยมันมีไอ้
เฮ้ยเชนสิบหก ลำเนี่ย
บางอาจมาเบิร์น
เออเฮียโดนทีมงานสาย burn
เริ่มก่อนนะคุณบอกก่อน
เออเฮีย
พวกกูเล่นกันเงียบๆนะ พี่รูทสตอนเอ้ยรูท
มันไม่มี storage อะดิถ้ามีพี่พายมาแล้วเนี่ย
เชนมา อ๋อพี่ไม่ไม่รูทใส่เรือมา
อุ้ยไม่ทันคิด
รูทใส่โลโก้ก็ไง
<laughs> พี่เขียดว่ายน้ำมาไง
เหลือเลยเลยสองชิ้นเลยสองชิ้น
เออหมดแล้วเหรอของฟอร์ดอะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
พี่ไม่ขึ้นแล้ว
โหฟอร์ดมันแป๊บเดียวเอง
เอางั้นเอา storage เรามาดิ
วนกลับไปดึงมัน
เออบนไปดึงดีกว่า
เอาผมเปิดฟอร์ดต่อเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบนนับหก
ฮะ
เฮ้ยฟอร์จูนยังอยู่นี่ว่ะหรือว่ามันเพิ่งเกิดใหม่เมื่อกี้วะ
อยู่ อุ้ยไม่น่าใช่ เดี๋ยวอีกว่าตา
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งพี่พี่ดึง
หมับหน่อยไป